มาพี่น้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ วันนี้มาครับ เส้นเล็ก เส้นเล็กเนื้อเปื่อยนะครับ มาครับ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวครับ ใหม่ๆ ครับ ผักกุ้งจานเลยครับ แซ่บขนาดครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดกินกันพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ
จ้า ล้างหน้าเลยสิ ล้างหน้าหมูให้น้องอาทิตย์หน่อย ที่ถึงห้องคือห้องผู้เดียวคือห้องต่างมันเราคือข้างในโกดัง พวกอันนั้นพวกสาวของ
อยู่ในห้องเลย แม่สิมานั่งเฝ้า
แต่ว่า ห้องใหญ่ข้างนอกคือสาวนุ่นอยู่ผู้เดียวแม่นบ่
ฮะ
ห้องใหญ่ข้างนอกคือโกดังใหญ่คือสาวนุ่นอยู่ผู้เดียว
อื้อหือ
เอา
บ้านก็บ่ได้ปิดตายดอกเขา
บอก
แยกกันไป เขาก็นั่งกินพวกนั้นเขาก็นั่งกินฝั่งของเขา
อืม
คนเขาก็นั่งกินของมัน เขาให้เฮ็ด เขาให้เฮ็ดกันเอง ความสะอาดมันบ่น่าแล้วเขาบ่จ้างแม่บ้านมันเป็นของออฟฟิศ
เออ
ก็เลย ให้เฮ็ดกันเอง
แต่ว่าอันนี้ไอ้แป้งมันไม่อยู่มันบอกไอ้แป้ง ออก
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
แป้งออกแล้ว
เออ
โอ้แสดงว่าเขา
มันแหละ
อืม
ชอบไปเราไปส่งของไว้ผู้เดียวไอ้แป้งออก
มาครับ
เพราะปกติไอ้แป้งมันสิไปกับ
เฮ็ดงานวัด
มันสิไปกับเขาชอบได้แป้ง
อ๋อคือมันไปคนเดียวมัน
อืม
ไอ้นุ่นมันเขียนรายการให้มันก็ไปคนเดียวมัน
มันเป็นอันเครื่องเหตุได้เนาะของสาว
เขา
แซ่บขนาดพี่น้อง
รับส่งของแล้วเขาก็ไปส่งให้ว่า
อ่า
บางทีเขาพวกเคอรี่เขามารับเอาอยู่หัน
บอก
เขามาเหมาเอาอยู่หัน
มันมาอันคนงานแปลกลงเลยเดียว
ที่จะเอาไว้มาเดี๋ยวมันไปหับเอาอยู่หัน
โอ้ บอก
แล้วเขาไม่ได้ บริษัทไม่ได้ใส่คนร้ายนะ
เออเนาะ
คน
แต่ว่า
โอ้พี่น้อง
ผู้สาวมีอยู่หลายคน
ได้เบิ่งใส่ได้พี่น้องไม่เห็นคลิปนะครับพี่น้อง
สาม ออฟฟิศอื่นเป็นบริษัท
ฝาก คอมเมนต์มาด้วยครับบอกว่าในประเทศนอกประเทศครับเหนือใต้ออกตกอีสานบ้านนอกครับพี่น้อง วันนี้กินอยู่ร้านข้างทางครับ
เขาเอกสารยังแบบของพวกนี้อยู่
เออ
พวก บ่าวไฟอยู่
บ้านน้องหอยครับ
งอนปันประมาณ
ผ่านมาไปซิมแล้วพี่น้องร้านนี้น้อย
รับของ และเมื่อวานโอ้
แซ่บครับ
รับของน้องห่างกัน
มันเป็นพวกตรง
เบิ่งหลังคาเลยพี่น้องข้างหลัง
เขตใดที่มีของเฮาเขตนึงน้องหอยแถวป่าไว้แถวนี่ เอามาเบิดนะ
อืม
ไปหาอ่านเบิ่งแล้วมันก็มารวมกันเรื่องมันก็เป็นกล้อง
เออ นั่นแหละเห็นมีสองคน
บางทีมันก็มารับอยู่นี่เออไปเขตมันก็ไปส่งเคอรี่ให้เขาแบบนี้
ผ่านมาเอาเถอะ ฮัลโหล เออ โอเค โอเค อันบ่บอกเมียได้ว่าเรามีใบลอยใบ แกงลอยแต่บ่บอกว่า
เรียบร้อยพี่น้อง ไว้ส่ำนี้พี่น้อง มื้อหน้าหาแนวแซ่บๆ สู่กินใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ